กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่กับเทียนหอมนะคะเอ่อเป็นแบรนด์ที่เราเพิ่งได้มาค่ะ ปกติเราจะมีแค่ Jo Malone เนาะแล้วก็ Diptyque ค่ะ แต่วันนี้เป็น Bath and Body นะจ๊ะกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเทียนหอมค่ะ ยังอยู่กับเทียนหอมนะ แต่ว่าวันนี้เป็นแบรนด์ที่เราเพิ่งได้มาใหม่จ้ะ เป็นแบรนด์ของ Bath and Body นะคะ ตัวนี้เอ่อถามว่ากลิ่นมันคือถามว่าหอมไหม มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ แต่สำหรับเราคือเราจะชอบที่สุดก็คือเป็นเอ่อ Diptyque ค่ะ แล้วก็ Jo Malone เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ Bath and Body ค่ะ กระปุกใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะ ตัวนี้เอ่อบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด กรัมค่ะ คือใหญ่ใหญ่จริงๆ แล้วตัวนี้ก็คือเหมือนกันค่ะ ก็คือความจุดเนาะ ได้กับพอๆกับ Diptyque ค่ะ ก็คือถ้าตัวนี้ก็คือจุดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบว่าจุดได้นานมากค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีแบบว่า สามที่เขาเรียกว่าอะไรจุดเทียนมันจะมีสามจุดเลยอะ ไส้เทียนของเขาคือจะมีสามไส้นะจ๊ะ ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สามไส้ค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม จุด ก็คือจุดได้แบบสว่างไสวแน่นอนค่ะ ทั้งหอมทั้งสว่างเลยค่ะ ตัวนี้คือรับรองค่ะ ตัวนี้คือกลิ่นมันออกจะแนวเป็นแบบแนวสดชื่นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะมีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยมา แล้วก็จะเป็นกลิ่น กลิ่นไม้สักค่ะ แล้วก็จะผสมด้วย ถ้าไม่แน่ เอ๊ะ อาจจะมีวานิลาด้วยนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นออก เอ่อ หอมแนวออกสดชื่นนิดนึงนะ ตัวนี้ เอ่อ เป็นกลิ่นไม้สักสีดำนะคะ ที่ผสมกับ เอ่อ โอ๊กค่ะ ผสมกับ เอ่อ ไม้โอ๊กนะคะ ไม้โอ๊กเข้ม แล้วก็มีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือบอกเลยว่าคือหอมสดชื่นจริงๆค่ะ แล้วจุดนานได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะคะ มีไส้ก็อย่างที่บอกนะว่ามีสามไส้ จุดได้ทั้งหอมแล้วก็สว่างไสวให้บ้านแบบว่ากลิ่นหอมหรูหราไปเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเทียนนะคะ ก็รู้สึกว่าจะผลิตจากขี้ผึ้งค่ะ ที่ผสมด้วยน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ไส้เทียนก็คือไม่เป็นอันตรายค่ะ ก็คือปลอดภัยนะคะ ก็คือปลอดภัยจากสารทั่วไปอะค่ะ ที่บอกนะคะว่าเนื้อเทียนคือปลอดภัยค่ะ ก็คือผลิตจากขี้ผึ้งที่ผสมผสานด้วยน้ำมันถั่วเหลืองจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไส้เทียนคือปราศจากจากสารตะกั่วนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าเนี่ยนะคะคือคือขวดค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือภาภาชนะค่ะ ก็คือเป็นเอ่อเป็นโหลแก้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือจุดได้นานเลยค่ะ คือ ยี่สิบห้า ชั่วโมงถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ะไซส์นี้นะคะ แต่ไซส์เล็กก็มีนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราไซส์ใหญ่คือคุ้มกว่าค่ะ
หอม Bath and Body Works นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยจ้า ตัวนี้เป็นเทียนหอมเอ่อมีสามไส้นะคะ ตัวนี้ คือกระปุกใหญ่มากเลยจ้ะ กระปุกนี้เอ่อขนาด สี่ร้อยสิบเอ็ด กรัมเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือใหญ่แบบใหญ่มากจ้ะ ตัวนี้เอ่อช่วยให้บ้านหอมแบบว่าโหแบบว่า คือคุ้มอะค่ะ ตัวนี้คือแบบมันใหญ่มากค่ะ กลิ่นเอ่อบอกเลยนะคะว่าเป็นกลิ่นไม้สักสีดำที่อุดมสมบูรณ์ผสมผสานกับไม้โอ๊กเข้มนะคะ ตัวนี้ไส้เทียนปลอดภัยปราศจากสารตะกั่วจ้า จุดได้นานมากเลยนะคะ ตัวนี้จุดได้ถึงเอ่อต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะคะ เนื้อเทียนก็ผลิตจากขี้ผึ้ง ที่ผลิตจากน้ำมันถั่วเหลืองธรรมชาติค่ะ คือบอกเลยนะคะว่ากระปุกก็หรูหรากระปุกเป็นขวดแก้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ กระปุกก็เป็นขวดแก้วหรูหรามากค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ ไส้ค่ะ ก็คือจะมีอยู่สามไส้นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะสามไส้ หนึ่ง สอง สาม สามไส้เลยจ้ะ บอกเลยนะคะว่าไส้เทียนสามไส้ขนาดนี้จุดคือสว่างไสว แถมยังก็กลิ่นหอมแบบโอ้โหแบบ คือหอมแบบหอมทั่วบ้านเลยอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นหอมแบบสดชื่นนะคะ พร้อมน้ำมันหอมระเหยค่ะ เป็นกลิ่นนี้ก็คือเป็นเอ่อเป็นกลิ่นที่ผสมผสานด้วยไม้สักสีดำนะคะ ที่เอ่อผสมผสานกับไม้โอ๊คเข้ม แล้วก็มี ลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ ช่วยให้กลิ่นหอมของบ้านนี่คือหรูหรามากเลยนะคะ สดชื่นค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากค่ะตัวนี้นะคะ เทียนหอม Bath and Body Works นะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมารีวิวอะไรกันต่อติดตามได้นะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ